ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน เรื่องการศึกษาการดำเนินชีวิตของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จุดประสงค์รายวิชา หนึ่ง บอกความหมายของการสร้างแบรนด์ได้ สอง อธิบายข้อคิดในการออกแบบแบรนด์ให้สำเร็จได้ สาม อธิบายวิธีการสื่อสารแบรนด์ได้ สี่ อธิบายการออกแบบอัตลักษณ์ขององค์กรได้ ห้า มีเจตคติและกิจนิสัยที่ดี ในการสร้างด้วยความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ และละเอียดรอบคอบ หัวข้อการเรียนรู้ หนึ่ง ความสำคัญของแบรนด์ สอง หลักการสร้างแบรนด์ให้เป็นดิจิทัล สาม การค้นหากลุ่มเป้าหมาย สี่ การออกแบบแบรนด์ ห้า วิธีการสร้างคุณค่าภาพลักษณ์ และความโดดเด่นให้กับธุรกิจดิจิทัล หก การศึกษาการดำเนินชีวิตของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เจ็ด พฤติกรรมของแบรนด์ แปด การประเมินคุณภาพของแบรนด์เพื่อก้าวสู่แบรนด์ดียิ่งขึ้น หนึ่ง ความหมายของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หมายถึง กลุ่มหรือบุคคลที่มีผลกระทบ หรือได้รับผลกระทบจากกิจกรรมทั้งหมดขององค์กร และเป็นบุคคลหรือบุคคลที่ช่วยกำหนดคุณค่า ให้กับองค์กร องค์กรจึงมีความจำเป็นต้องสร้างความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมกับผู้มีส่วนเสียในประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องจากกิจกรรมและกระบวนการตัดสินใจ สอง ประโยชน์ของการเชื่อมโยงผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย การเชื่อมโยงผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ที่มีประสิทธิผล และการจัดทำอย่างกลยุทธ์จะมีประโยชน์ ดังนี้ สองจุดหนึ่ง สามารถนำไปสู่การพัฒนาสังคมอย่างเท่าเทียม และยั่งยืนกว่าโดยการให้โอกาสแก่ผู้เกี่ยวข้อง แสดงความคิดเห็นในกระบวนการตัดสินใจ บริหารจัดการความเสี่ยงและเสียชื่อเสียงได้ดีกว่า สองจุดสอง ทำให้เกิดการผสมผสานรวมกันของทรัพยากร เช่น ความรู้ บุคลากร การเงิน และเทคโนโลยีที่ช่วยในการแก้ไขปัญหา และบรรลุวัตถุประสงค์ที่ไม่สามารถดำเนินการได้สำเร็จ โดยองค์กรใดองค์กรหนึ่ง สองจุดสาม ทำให้เกิดความเข้าใจในสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่สลับซับซ้อนรวมถึงการพัฒนาการตลาด และการกำหนดโอกาสทางกลยุทธ์ใหม่ สองจุดสี่ ทำให้องค์กรสามารถเรียนรู้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งทำให้เกิดการปรับปรุงสินค้าและกระบวนการ สองจุดห้า ให้ข้อมูล ความรู้ และสร้างอิทธิพลต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รวมถึงสิ่งแวดล้อมทางธุรกิจ เพื่อปรับปรุงการตัดสินใจและปฏิบัติของผู้บริหาร ที่มีผลกระทบต่อองค์กรและต่อสังคม สองจุดหก สร้างความเชื่อถือระหว่างองค์กร กับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงและการแข่งขันทางธุรกิจเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและซับซ้อนมากขึ้น สาม ประเภทของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย การให้ความสำคัญกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จะทำให้เกิดผลประโยชน์กับทั้งบริษัท และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอื่นๆ โดยทั่วไปผู้ประกอบการจะให้ความสำคัญกับการแสวงหากำไร การสร้างความสามารถให้เหนือกว่าคู่แข่งขัน การลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการประสบความสำเร็จ การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จะช่วยส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ แนวคิด หรือแลกเปลี่ยนพยากรณ์ที่มีประโยชน์ระหว่างกัน และทำให้ผู้ประกอบการเข้าใจสภาพแวดล้อมทางสังคมได้ดีขึ้น ต่อภาพลักษณ์ของผู้ประกอบการ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทดังนี้ สามจุดหนึ่ง คู่แข่งขัน Competitor ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลัก เพราะไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องในแง่ของการเป็น เอส เอ เอ็ม คู่แข่งขันในด้านการหาลูกค้า หรือการจัดหาทรัพยากรเท่านั้น แต่คู่แข่งขันยังเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการแข่งขัน ปรับปรุงสินค้าและบริการ ส่งผลไปยังการแข่งขันการสร้างนวัตกรรม และการพัฒนากลยุทธ์ต่างๆ ของผู้ประกอบการ เช่น บริษัท Apple กับ Samsung เป็นบริษัทผู้ผลิตสมาร์ทโฟนทั้งสองบริษัท ถือเป็นคู่แข่งขันระหว่างกันในด้านการหาลูกค้า แต่การแข่งขันระหว่างสองบริษัทนี้ทำให้เกิดการพัฒนาทั้งเรื่องการพัฒนาสินค้า การบริการ และนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ให้แก่วงการสมาร์ทโฟน ดังนั้นจะเห็นว่าการเป็นคู่แข่งขันระหว่างกัน ไม่ได้เกิดผลในด้านลบอย่างเดียว แต่สามารถส่งผลในด้านบวกด้วย สามจุดสอง ผู้บริโภค Consumer ถือเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้ดียิ่งขึ้น เช่น ผู้บริโภคต้องการสินค้าแบบไหน ระดับราคาเท่าไหร่ที่ยอมรับได้ ความนิยมของผู้บริโภค วัฒนธรรมความเป็นอยู่ทั้งหมดนี้ จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ประกอบการ ในการพัฒนาสินค้าและบริการ ให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคอย่างแท้จริง สามจุดสาม พนักงาน Employee ถือเป็นผู้ที่นำเอกลักษณ์ คุณค่า และแบรนด์ของผู้ประกอบการไปยังลูกค้า การที่พนักงานสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า จะทำให้ลูกค้าเกิดความทรงจำที่ดี นอกจากนั้นพนักงานยังเป็นทรัพยากรที่มีค่า เพราะพนักงานแต่ละคนมีความรู้ และประสบการณ์เป็นประโยชน์ต่อองค์กร ซึ่งความหลากหลายขององค์ความรู้ดังกล่าว จะเป็นประโยชน์ในการกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย การจัดการเชิงกลยุทธ์ที่ถูกต้อง และสามารถนำพากิจการให้มีความเข้มแข็งได้ สามจุดสี่ ผู้ผลิตสินค้า Supplier ถือเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลักที่ผู้ประกอบการทุกรายต้องให้ความสำคัญ ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ประกอบการกับผู้ผลิตสินค้าจะทำให้ผู้ประกอบการสามารถประหยัดต้นทุนและทำให้ผู้ประกอบการได้ข้อมูลที่สำคัญในการขายสินค้าและบริการให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ประกอบการกับผู้ผลิตสินค้าส่งเสริมให้เกิดการสร้างนวัตกรรมต่างๆ ทั้งในเรื่องรูปแบบการขายสินค้าหรือการบริการ สามจุดห้า ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรอง Second Stakeholder ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรองประกอบด้วยรัฐบาล ชุมชน หน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ ที่เคลื่อนไหวในด้านสิ่งแวดล้อม การให้ความสำคัญกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรอง ทำให้ผู้ประกอบการเข้าใจความเป็นจริง ของสภาพแวดล้อมที่ผู้ประกอบการทั้งในด้านสังคม วัฒนธรรม เศรษฐกิจ การเมือง ชาติพันธุ์รวมทั้งปัญหาของสิ่งแวดล้อมได้ดียิ่งขึ้น ความเข้มแข็งของเครือข่ายผู้ประกอบการ ขึ้นอยู่กับความสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับสภาวะแวดล้อม ที่เป็นอยู่อย่างชาญฉลาด ด้วยการนำผู้มีได้ส่วนเสียรองดังกล่าว เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายของผู้ประกอบการ หรือการที่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายต่างๆ ที่มีอยู่ จะช่วยส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเข้าใจ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สี่ พฤติกรรมการมีส่วนร่วมของผู้บริโภค ตลาดออนไลน์ของประเทศไทยเติบโตขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะการนำสื่อสังคมออนไลน์ โซเชียลมีเดีย การค้าหรือสร้างร้านค้าเสมือนจริง Virtual Store สร้างรายได้เป็นจำนวนมาก หลายคนพัฒนาจ้างไปเป็นเจ้าของกิจการองค์กรจำนวนมาก เข้าสู่ช่องทางออนไลน์และประสบความสำเร็จ แต่ปัจจัยการแข่งขันทางธุรกิจมากขึ้นการค้าแบบ Red Ocean เกิดขึ้นมากมายบนสื่อสังคมออนไลน์ โซเชียลมีเดีย สินค้าที่ไม่แตกต่างกันมากนะ จะมีการแข่งขันกันด้านราคาแบบ ลดแลกแจกแถมเรียกว่า แบรนด์ไม่เดินขายไม่ออก จากการที่โลกออนไลน์พัฒนาอย่างรวดเร็ว การทำการตลาดหรือกลยุทธ์บางอย่าง จึงรวดเร็วตามไปด้วย แต่บางครั้งก็อาจจะลืมความสำคัญของแบรนด์ หรือตำแหน่งผลิตภัณฑ์ทำให้เกิดความเสียหายกับแบรนด์มากมาย เช่น การนำเสนอข่าวที่ปราศจากการกลั่นกรองความจริง เพียงเพื่อต้องการนำเสนอข่าวที่รวดเร็ว สุดท้ายความจริงปรากฏ นักข่าวรับผิดชอบเพียงแต่กล่าวคำขอโทษ แต่แบรนด์ของข่าวนั้นก็ต้องเสียหาย การทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ถึงแม้ว่าจะเร็วและให้ผลลัพธ์ที่กว้าง ต้นทุนที่ลดลง แต่ต้องไม่ลืมว่ากว่าที่จะได้ต้องใช้เวลานานหลายปี แต่ก็สามารถล้มได้ตลอดเวลา จากความผิดพลาดการสร้างแบรนด์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เป็นการยกระดับแบรนด์ให้ติด Top of Mind เพื่อให้ลูกค้านึกถึงแบรนด์ สี่จุดหนึ่ง ระดับการบริโภค Consuming ระดับแรกสุดคือ ระดับการบริโภค เป็นระดับความผูกพัน หรือการมีส่วนร่วมในการซื้อ หรือใช้สินค้าเท่านั้นลูกค้าไม่ได้ใส่ใจแบรนด์ หรือระลึกถึงแบรนด์เท่าไหร่ เพียงแต่จดจำแบรนด์ได้ดี ซื้อสินค้าแบรนด์นี้ประจำ หรือแบบอัตโนมัติ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงไปซื้อแบรนด์อื่น เพียงแต่ที่ซื้อประจำอยู่ เพราะยังไม่มีแบรนด์ไหนโดดเด่นกว่าระดับนี้ จึงเป็นระดับที่ยากที่สุดของแบรนด์ เรียกได้ว่าแบรนด์ต้องพยายามสร้างวิธีการ หรือกลไกมากมายเพื่อป้องกันการ switching แบรนด์ เช่น บัตรสะสมคะแนน บัตรสมาชิกโปรโมชั่น การแจกของแถม เป็นต้น ถ้าแบรนด์ใดออกกลไกเหล่านี้มามาก และเมื่อปราศจากกลไกเหล่านี้ ยอดขายลดหรือสูญเสียฐานลูกค้าในตลาด แสดงว่าระดับ Consumers Engagement Behavior อยู่แค่ระดับหนึ่งเท่านั้น สี่จุดสอง ระดับการสนับสนุน Contribution ระดับที่สอง คือ การสนับสนุนแบรนด์ที่ทำให้ลูกค้า สนับสนุนในกิจกรรมต่างๆ ไม่ต่อต้าน หรือคอยส่งเสริมแบรนด์ และลูกค้าซึ่งกันและกัน ระดับที่สองนี้จะปรากฏชัดเจน และบริหารจัดการได้ง่าย หากพิจารณาเรื่อง Personal Brand ก็จะพบว่า ศิลปิน ดารา นักแสดง เป็นพรีเซนเตอร์ หรือแบรนด์แอมบาสเดอร์ เพื่อใช้ประโยชน์จากการสนับสนุนตัวบุคคลไปสู่แบรนด์เช่นกัน ห้า การศึกษาการดำเนินชีวิตของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความเชื่อว่าการเข้าไปมีส่วนร่วม กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นพื้นฐานสำคัญ ที่ทำให้เกิดความเข้าใจในความต้องการ ของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย เป็นไปตามการกำกับดูแลกิจการที่ดี และยังเป็นหลักฐานที่สำคัญต่อการดำเนินธุรกิจในปัจจุบัน และทำให้การเกิดพัฒนาในอนาคต การเข้าไปมีส่วนร่วมนี้เป็นกระบวนการ ที่ทำให้เกิดการสื่อสารกับผู้มีส่วนเสียอย่างต่อเนื่อง และทำให้รับทราบถึงความคาดหวัง ความต้องการและผลกระทบที่แบรนด์มีต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย